สวัสดีครับ พบกับดร.ก๊อฟเรื่องเยอะอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพูดกันในเรื่องของคุณ Elon Musk นะครับ ว่าทำไมคุณ Elon Musk ถึงสร้างบริษัทได้ประสบความสำเร็จ ปัจจุบันคุณ Elon Musk ก็ต้องดูแลบริษัททั้งหมด 4 บริษัทด้วยกัน ก็คือบริษัท SpaceX บริษัท Tesla บริษัท Boring Company แล้วก็บริษัท Neuralink ทั้ง 4 บริษัทนี้ก็นะครับมีที่ประสบความสำเร็จมากมาย อย่างเช่นบริษัท Tesla บริษัท SpaceX นะครับแล้วก็บริษัท Boring Company นะครับก็กำลังเริ่มจะประสบความสำเร็จ แล้วก็บริษัท Neuralink เช่นกัน ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าคุณ Elon Musk นั้นมีกฎในการที่จะสร้างบริษัทให้ประสบความสำเร็จยังไงบ้างนะครับ ก็มีทั้งหมด 8 กฎด้วยกันนะครับมาดูข้อแรกนะครับหรือกฎแรกก็คือ eat the grass นะครับความหมายของ eat the grass ก็คือการที่จะสร้างบริษัทให้ประสบความสำเร็จนั้น จะต้องยอมนะครับเจอความลำบากนะเพราะในการที่จะสร้างบริษัทนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะรู้สึกสนุกนะครับจะรู้สึกมีความชอบนะครับในการได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำแต่ในการที่จะรันบริษัทให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรมากมายนะครับซึ่งมันจะทำให้เกิดความเครียดความยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นอันแรกเลยก็คือเรื่องของ eat the grass นะครับก็คือต้องยอมที่จะลำบาก กฎข้อที่ 2 ของคุณ Elon Musk ก็คือ you need to clean the dishes นะครับความหมายของมันก็คือว่าในการที่จะสร้างบริษัทนั้นก็จำเป็นนะครับที่จะต้องทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบ และก็จำเป็นที่ต้องทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบด้วยนะครับเหมือนอย่างเวลาทำกับข้าวนะครับทำอาหารขึ้นมาเงี้ยในการเตรียมอาหารหรือในการที่จะปรุงอาหารนั้นนะครับบางคนก็อาจจะชอบทำแต่ตอนสุดท้ายแล้วก็มีในเรื่องของการที่จะต้องมาทำความสะอาดล้างจานชามนะครับซึ่งหลายๆคนก็คงไม่ชอบนะครับในการที่ดูแลบริษัทเนี่ยก็จะมีงานที่อาจจะต้องชอบนะฮะเช่นอาจจะชอบในเรื่องของงานขายนะครับหรือในงานเรื่องของทางการออกแบบ แต่จะไม่ชอบในเรื่องของงานทำบัญชีนะครับในเรื่องของการเงินอย่างนี้นะครับซึ่งถ้านะครับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะไม่ว่าจะต้องเป็นงานแบบไหนนะครับชอบไม่ชอบก็จำเป็นที่จะต้องทำนะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่สนุกหรือไม่สนุกก็ตามนะครับอันนี้คือกฎข้อที่ 2 กฎข้อที่ 3 ของคุณ Elon Musk ก็คือ like whatever you are doing นะครับ ก็คือให้มีความชอบในสิ่งที่ตัวเองทำนั่นคือมี passions นั่นเองนะครับมีความหลงไหลนะครับในเรื่องที่ตัวเองสนใจจะทำนะครับในเรื่องที่กิจการของตัวเองบริษัทตัวเองที่จะทำนะครับอย่างคุณ Elon Musk เนี่ยมีนะครับ passion ในเรื่องของการที่จะช่วยโลกของเรานะครับให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับลดการปล่อย greenhouse effect นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ Elon Musk ก็เลยก่อตั้งบริษัท Tesla ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะครับรถยนต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็น passion ของคุณ Elon Musk หรือบริษัท SpaceX เกิดขึ้นโดยคุณ Elon Musk ก็เพราะว่าคุณ Elon Musk ได้ตระหนักถึงว่า นะครับถ้ามีอะไรนะครับมีอันตรายอย่างเช่นอุกกาบาตชนโลกเนี่ยนะครับมนุษย์โลกก็อาจจะ ถึงคราวที่จะสิ้นสุดนะครับสูญพันธุ์ได้เพราะฉะนั้นก็เลยมีไอเดียที่จะพาคนไปอยู่ที่ดาวเคราะห์ดวงอื่นนะครับอันนี้ก็เป็น passion นะครับและเสร็จแล้วที่เหลือก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาอย่างบริษัท SpaceX นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับต้องมีความหลงไหลนะครับยิ่งหลงไหลมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ กฎข้อที่ 4 ก็คือ have the courage to take risks นะครับต้องมีความกล้าที่จะนะครับเสี่ยงในการทำธุรกิจนะในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้น นะครับมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมันเป็นสิ่งที่ยากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่มี ความสำคัญนะครับที่จะเกิด disruption ขึ้นในโลกนะครับยิ่งเป็นธุรกิจที่มี นวัตกรรมใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นเรียกว่ายากมากฉะนั้นจะต้องมีความกล้าที่จะต้องเสี่ยงกับสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วจะต้องทำให้สิ่งเหล่านั้นประสบความสำเร็จด้วยไม่ใช่แค่เสี่ยงอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ว่าแค่กล้าเสี่ยงแต่ว่าจะต้องคิดแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับและพร้อมที่จะทุ่มเทนะครับพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยไปข้างหน้าเพราะว่าถ้ามันไม่สำเร็จนั่นหมายถึงอะไรหมายถึงการขาดทุนนะครับประสบความล้มเหลวนะครับอาจจะไม่สามารถกลับมาใหม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เฉพาะเสี่ยงเดียวนะครับต้องคิดแล้วว่าเสี่ยงแล้วมีความเป็นไปได้นะครับ กฎข้อที่ 5 ในการสร้างบริษัทให้ประสบความสำเร็จของคุณ Elon Musk ก็คือ admit your mistakes นะครับแปลว่ายอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็แก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้กลับมาทำการนะครับทดลองใหม่หรือว่าจะมานะครับใช้วิธีการใหม่ก็แล้วแต่นะฮะตัวอย่างอันนี้เด็ดชัดเลยในเรื่องของอย่างบริษัท SpaceX นะครับที่ทำการทดสอบจรวดนะครับ Falcon 1 แล้วล้มเหลวไปถึง 3 ครั้ง แต่ยังไงก็ตามนะครับก็ประสบความสำเร็จในครั้งที่4นะครับและจากนั้นมาก็คือทำให้เกิดเป็นประวัติศาสตร์ของบริษัท SpaceX ขึ้นมา การยอมรับความผิดพลาดนี้นะครับ ก็คือนอกจากเสี่ยงใช่ไหมครับแล้วก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นแต่พอเกิดความผิดพลาดขึ้นยอมรับนะครับ ฟังจากผู้เชี่ยวชาญ นะฮะแล้วแก้ไขปัญหานั้นให้เร็วที่สุด นั้นอันนี้เพื่อที่จะได้กลับมาเริ่มทำการทดสอบ เริ่มทำการทดลอง หรือว่าเริ่มลุยไปข้างหน้าใหม่ด้วยกัน นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกฎข้อที่ 5 กฎข้อที่ 6 ก็คือ seek out negative feedback นะครับในเรื่องนี้เนี่ยก็คือ นะครับคุณ Elon Musk บอกว่า ต้องการ feedback นะครับต้องการความเห็นนะครับจาก ผู้เชี่ยวชาญ นะฮะแต่ว่าความเห็นที่เขาต้องการนั้นไม่ใช่ความเห็นที่ในแง่ดีนะครับไม่ต้องการบอกโอ้ดีแล้วมันเยี่ยมมากเลยโอ้คุณมาถูกทางแล้วถูกต้องนะครับแต่ feedback นี้เขาต้องการที่เป็น feedback ด้านลบนะครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าเราให้ feedback ด้านดีนะครับมันก็หมายความว่าเราไม่มีอะไรที่จะปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นคุณ Elon Musk นะครับต้องการ negative feedback ในการสร้างบริษัท นะให้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าการมีบอกเรื่องของ feedback ในด้านลบเนี่ยทำให้เรารู้ว่าอ๋อยังมีหลาย ๆ จุดที่ต้องการการปรับปรุงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเพื่อนๆนะครับเพราะว่า เวลา เพื่อนเราเนี่ยเวลาถามความเห็นจากเพื่อนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเพื่อนจะไม่ค่อยบอกหรอกว่านะครับข้อเสียหรือว่าจุดที่ต้องมีการแก้ไขปรับปรุงมันคืออะไร เพราะว่าเพื่อนจะกลัวว่าเราจะเสียใจนะครับเพราะฉะนั้นคุณ Elon Musk เนี่ยก็เลยนะครับบอกเลยว่าให้บอกเฉพาะ negative feedback นะให้บอกนะว่าเอ้ยจุดไหนที่มันไม่ดีเขาไม่ชอบนะครับน่าจะมีอะไรมีปัญหาอะไรนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้เอาข้อมูลเหล่านี้กลับไปพัฒนากลับไปปรับปรุง Product กลับไปปรับปรุง Service ของเขานั่นเอง กฎข้อที่ 7 ก็คือ build a passionate team นะครับ คุณ Elon Musk เนี่ยมีพรสวรรค์ในเรื่องของ สร้างพลังนะครับสร้างกำลังใจนะครับ ให้กับลูกน้องของเขานะครับหรือว่าเพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ยในการที่จะให้มีเป้าหมายไปในทางเดียวกันนะครับเขามักจะให้กำลังใจแล้วก็โฟกัสนะครับเน้นไปในเรื่องของว่าวิสัยทัศน์ของบริษัทคืออะไรนะครับสิ่งที่บริษัททำเนี่ยนะครับเพื่ออะไรมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรเพื่อให้ทุกคนนะครับในองค์กรเนี่ยมองไปที่จุดเดียวกันเข้าใจเหมือนเหมือนกันนะครับและเมื่อทุกคนเนี่ยเข้าใจเหมือนเหมือนกันนะครับมี passion เหมือนเหมือนกันเนี่ยก็พร้อมที่จะทำงานแล้วก็ผลักดันบริษัทเนี่ยให้ประสบความสำเร็จนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับด้วยความสามัคคีนั่นเอง แล้วก็มาถึงกฎข้อสุดท้ายนะครับก็คือกฎข้อที่ 8 ซึ่งก็คือ concentrate on your products นะครับอันนี้ก็คือให้โฟกัสนะครับที่บริการหรือว่าผลิตภัณฑ์นะครับ product ของเราให้มีการปรับปรุง product ของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นอยู่เสมอนะครับต้องคอยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำยังไงถึงจะให้ product ของเราเนี่ยมันดีขึ้นมานะครับคุณ Elon Musk เนี่ยไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยนะครับดีเพียงพอ เขาจะคอยคิดอยู่เสมอว่าจะต้องปรับปรุงไปให้มันดีขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมบริษัทอย่าง Tesla เนี่ยไม่เคยจ้างบริษัทเอเจนซี่โฆษณาเลยนะครับเพราะเขามีความคิดว่าถ้า Product ของเขาดีแล้วมันจะโฆษณาด้วยตัวของ Product เองนะครับ ก็นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณ Elon Musk เนี่ยสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยมแล้วยังคอยปรับปรุงให้มันดีขึ้นดีขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นคือการโฟกัสไปที่ Product หรือ Service ของบริษัทนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับกฎทั้ง 8 ข้อนะครับที่คุณ Elon Musk เนี่ยนะครับยึดถือในการที่จะสร้างบริษัทให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณ Elon Musk นะครับแล้วยังไงนะครับถ้าชื่นชอบในคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยขอบคุณครับ